ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือ Lost in Thailand แก๊งม่วนป่วนไทยแลนด์ เป็นหนังจากเมืองจีนนะครับ แต่ว่ามาถ่ายทำที่เมืองไทย และเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ หนังเรื่องนี้ดังมากเลยนะครับในประเทศจีนตอนนั้น จนทำให้เกิดกระแส Thailand Fever นะครับช่วงนั้น จนมีกลุ่มนักท่องเที่ยวจากเมืองจีนนะครับตามรอยหนังเรื่องนี้มาที่ประเทศไทยนะครับคำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ดูสปอยคลิปนี้จบแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ไปดูฉบับเต็มนะ และเพื่อนๆจะเข้าใจหนังเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ เค้าโครงของเรื่องนะครับ มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขาคิดค้นสูตรน้ำมันได้สำเร็จ และเขาก็ต้องการหนังสือมอบอำนาจจากบอสของเขา ในการไปเสนอกับบริษัทผู้ร่วมลงทุน แต่บอสของเขาได้มาปฏิบัติธรรมที่เมืองไทยในจังหวัดเชียงใหม่ เขาจึงได้เดินทางมาที่เมืองไทย และก็มีเพื่อนร่วมงานของเขาคอยสะกดรอยตามมาด้วย เพื่อจะมาแย่งผลงานชิ้นนี้ของเขาไป เรื่องราวจะโอลหม่านวุ่นวายขนาดไหน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปฟังผมสปอยกันเลย ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าสีล่านะครับ ผมจะขออนุญาตเรียกเขาว่าพี่โล้นนะครับ เพื่อง่ายต่อการสปอย ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอันอันนะครับ เป็นภรรยาของพี่โล้น ส่วนลูกสาวของพวกเขาชื่อว่าเสี่ยวตีนะครับ พี่โล้นทุ่มเทกับงานวิจัยชิ้นนี้ของเขามาก เขาใช้เวลา สี่ ปีในการวิจัยผลงานของเขา จนผลงานของเขาประสบความสำเร็จ ผลงานของเขาชื่อว่า Super Oil Super Oil คือน้ำยาบางอย่างที่หยดลงใส่น้ำมันแล้วจะทำให้น้ำมันเพิ่มปริมาณมาอีกหนึ่งเท่าตัวและพี่ล้นก็ทำงานชิ้นนี้จนลืมนึกถึงลูกกับเมียที่อยู่ข้างหลัง จนทำให้อันอันต้องการหย่ากับเขา แต่พี่ล้นก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่สะดวก เพราะเขาต้องรีบไปเมืองไทยเพื่อทำงานชิ้นนี้ให้สำเร็จลุล่วง และเพื่อนร่วมงานของพี่ล้นก็เดินเข้ามา เขาชื่อว่ากระป๋อ ผมจะขอเรียกเขาว่าพี่แว่นนะครับ พี่แว่นก็ได้ยินว่างานวิจัยของพี่ล้นนั้นประสบความสำเร็จแล้ว และรู้ว่าพี่ล้นนั้นกำลังจะเดินทางมาเมืองไทย เพื่อจะไปหาบอสที่ชื่อว่าโจที่มาปฏิบัติธรรมที่จังหวัดเชียงใหม่ในประเทศไทย พอพี่โล้นต้องการหนังสือมอบอำนาจจากบอสเพื่อเป็นตัวแทนของบริษัท เพื่อจะไปเจรจากับบริษัทผู้ร่วมทุน ส่วนพี่แว่นก็ต้องการผลงานชิ้นนี้เหมือนกัน เพราะเขาจะเอาไปเสนอให้กับประเทศฝรั่งเศส ต่อมาพี่โล้นก็ได้รู้ว่าบอสของเขาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งไม่รู้ว่าวัดไหนต่อมาพี่ล้นก็ได้มานั่งอยู่บนเครื่องบินเพื่อเดินทางมาที่เมืองไทย และในเครื่องบินลำนั้นก็ได้มีทัวร์นักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาด้วย หนึ่งในนักท่องเที่ยวจีนคนนี้ชื่อว่าเวียงป่าเป้า ผมจะขอเรียกผู้ชายคนนี้ว่าพี่เป้านะครับ พี่เป้าคนนี้เป็นคนล้นๆเกินๆหน่อยนะครับ และที่นั่งของเขาก็ได้นั่งติดกับพี่ล้นด้วย ในขณะที่เครื่องบินกำลังจะบินขึ้น เลขาของพี่ล้นก็ได้ส่งข้อมูลตำแหน่งรูปภาพของวัดของบอสที่ปฏิบัติธรรมอยู่มาให้ แต่พี่เป้าก็ได้แจ้งแอร์ไปว่าพี่ล้นไม่ยอมปิดมือถือซึ่งในมือถือของพี่ล้นขณะนั้นกำลังโหลดรูปภาพของวัดนั้นอยู่ และแอร์ก็ได้ขอความร่วมมือว่าให้ช่วยปิดมือถือด้วย ทำให้พี่ล้นจำเป็นต้องปิดมือถือในขณะที่โหลดภาพยังไม่เสร็จ เมื่อเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิที่เมืองไทย พี่ล้นก็ได้เห็นว่าพี่แว่นสะกดรอยตามเข้ามาด้วย และพี่ล้นก็รู้ว่าโทรศัพท์ของเขาถูกฝังเครื่องติดตาม เขาจึงแอบเอาโทรศัพท์ของเขายัดใส่กระเป๋าของพี่เป้าไป และพี่ล้นจะต้องต่อเครื่องบินที่ดอนเมืองเพื่อจะไปเชียงใหม่ เขาจึงนั่งแท็กซี่จากสนามบินสุวรรณภูมิไปสนามบินดอนเมือง แต่พาสปอร์ตของพี่ล้นเกิดร่วงในรถแท็กซี่คันนั้น เมื่อไปถึงสนามบินดอนเมืองเขาก็ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ เข้าพักที่โรงแรมไหนก็ไม่ได้ เพราะทุกอย่างต้องใช้พาสปอร์ต เพราะพาสปอร์ตของเขาได้หายไปกับแท็กซี่คันนั้นแล้ว ในระหว่างที่พี่โล้นกำลังเดินอยู่บนสะพานลอย เขาก็ได้เห็นพี่แว่นตามเข้ามาติดๆ พี่โล้นก็เลยสงสัยว่าเขาตามมาได้ยังไง และในระหว่างนั้นเอง พี่เป้าก็ได้วิ่งมาหาแล้วบอกเขาว่าทำมือถือหายใช่ไหม นี่ไงเขาเอามาให้ พี่โล้นจึงได้หยิบมือถือเครื่องนั้นโยนให้รถเหยียบไป และในมือถือเครื่องนั้นก็มีเครื่องติดตามอยู่จำได้ไหมครับทำให้พี่แว่นรู้ตำแหน่งของพี่โล้นอยู่ตลอดเวลา ส่วนพี่โล้นกับพี่เป้าก็ได้เดินทางร่วมกัน เพราะพี่เป้าลืมเอากระเป๋าตังมาเลยไม่มีตังค์สักบาท จำเป็นจะต้องใช้ตังค์จากพี่โล้น ส่วนพี่โล้นก็ทำพาสปอร์ตหาย จำเป็นจะต้องใช้พาสปอร์ตของพี่เป้าในการเข้าพักที่โรงแรมต่างๆ ทำให้ทั้งคู่ต้องอาศัยพึ่งพากันและกัน พอทั้งคู่มาถึงโรงแรมแห่งหนึ่ง พี่เป้าก็ได้ถ่ายรูปหน้าโรงแรมและโพสต์ลงโซเชียล ทำให้พี่แว่นรู้ว่าทั้งคู่อยู่โรงแรมแห่งนี้ พี่แว่นเลยขอพักห้องที่ใกล้กับพี่โล้น ส่วนพี่โล้นกับพี่เป้าก็ได้ลงมาหาอะไรกินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และพี่โล้นก็ได้โชว์ผลงานของเขาให้พี่เป้าดู และก็บอกกับพี่เป้าว่าที่เข้ามาเมืองไทยเขาไม่ได้มาเที่ยว แต่มาทำงานอย่างหนึ่ง ส่วนพี่แว่นก็ได้แอบเข้าไปในห้องของพี่โล้นกับพี่เป้า และได้เอาเครื่องติดตามยัดเข้าไปในกระเป๋าของพี่เป้า ขณะที่ทั้งคู่กลับมาที่ห้อง ก็ได้เห็นพี่แว่นเข้ามาพักใกล้ๆกับห้องเขา พี่โล้นก็เลยหลอกพี่เป้าว่าเขาไปเป็นชู้กับเมียพี่แว่น และพี่แว่นก็ตามมาฆ่าเขา พี่โล้นจึงอยากให้พี่เป้าแอบเข้าไปในห้องเขาและเอาพาสปอร์ตของเขามาให้หน่อย และพี่เป้าก็ได้แอบเข้าไปในห้องของพี่แว่นแอบเอาพาสปอร์ตมาจนได้ ต่อมาทั้งคู่ก็ได้มาอยู่ที่หัวลำโพงเพื่อจะนั่งรถไฟไปที่เชียงใหม่ ขณะที่ทั้งคู่อยู่บนรถไฟ พี่โล้นก็ได้โหลดรูปภาพของวัดที่บอสของเขาปฏิบัติธรรมอยู่ ซึ่งเลขาของเขาส่งมาให้ทางอีเมล โดยใช้ AirCard ในการดาวน์โหลด ในระหว่างนั้นเมียของพี่โล้นก็โทรเข้ามา พี่เป้าก็เลยถามว่าทำไมไม่รับสายเธอ รับสายเธอหน่อย พี่เป้าจึงหยิบโทรศัพท์มาแล้วรับสายให้ พี่โล้นจึงแย่งโทรศัพท์กลับมา แล้วภรรยาของเขาก็บอกว่าวันพรุ่งนี้เราไปหย่ากัน และพี่โล้นก็บอกกลับไปว่าตอนนี้เขาอยู่เมืองไทย พาสปอร์ตก็หาย แบตมือถือก็ใกล้หมด แต่ภรรยาของเขาก็บอกว่าเขาไม่สนใจคุณต้องมาให้ทัน พี่โล้นโมโหจึงกดวางสายไป และพี่เป้าก็ถามพี่โล้นว่าภรรยาของเขารู้ไหมว่าเขาเป็นชู้กับเมียพี่แว่น แต่พี่โล้นไม่พูดอะไร ทำให้พี่เป้าดึง AirCard ออกขณะที่โหลดรูปใกล้จะเสร็จ แล้วยื่น AirCard ออกนอกหน้าต่างรถไฟ แล้วถามพี่โล้นว่าเมียนายรู้เรื่องนี้ไหม ในขณะนั้นเอง AirCard ก็ได้หลุดออกจากมือพี่เป้าไปทำให้พี่โล้นโกรธมาก และบอกว่าห้ามพูดกับเขาแม้แต่คำเดียว ต่อมารูปในสมุดเดินทางของพี่เป้าก็ได้ปลิวไปหาพี่โล้น ซึ่งมันเป็นรูปวัดที่มันคล้ายกับวัดที่ยังดาวน์โหลดยังไม่เสร็จ พี่โล้นเลยถามพี่เป้าว่าวัดนี้อยู่ที่ไหน แต่พี่เป้างอนและไม่คุยด้วย พี่เป้าเลยขอให้พี่โล้นสัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับเมียชาวบ้านอีก จะต้องพาเขาเที่ยวและพาทำกิจกรรมต่างๆที่เขา list ไว้ เขาถึงจะยอมบอกว่าวัดนี้อยู่ที่ไหน ส่วนพี่แว่นก็ได้เช่ารถและขับตามทั้งคู่ไปจนถึงเชียงใหม่ เมื่อทั้งคู่มาถึงเชียงใหม่ พี่โล้นก็ได้พาพี่เป้าเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ พานั่งรถแดง ต่อยมวยไทย นั่งรถตุ๊กๆ พาทำกิจกรรมต่างๆที่ list ไว้ ในขณะที่พี่เป้าทำสปาเท้าปลาอยู่ พี่โล้นก็ได้เห็นวัดที่เหมือนในรูปของพี่เป้า เขาจึงได้ทิ้งพี่เป้าไว้แล้ววิ่งเข้าไปในวัดแห่งนั้น แล้วถามคนในวัดว่าเขาต้องการพบคนชื่อโจ และเขาก็ได้พาพี่โล้นไปหาคนชื่อโจ แต่พอไปถึงก็พบว่าคนที่ชื่อโจนั้นไม่ใช่บอสของเขา แต่คือหัวหน้าแก๊งค้าของเก่าแบบผิดกฎหมาย ซึ่งกลุ่มคนพวกนั้นกำลังทำธุรกิจกันอยู่ และคิดว่าพี่โล้นคือตำรวจ ตัดภาพมาที่พี่แว่นนะครับ พี่แว่นคิดว่าพี่เป้านั้นเป็นไกด์ของพี่โล้น พี่แว่นเลยถามพี่เป้าว่าพี่โล้นนั้นอยู่ไหน โดยจ้างให้พี่เป้าตอบด้วยเงินจำนวนหนึ่งพี่เป้าจึงพาพี่แว่นไปหาพี่โล้นที่วัดแห่งนั้นระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินทางไปพี่เป้าเลยถามพี่แว่นว่ารู้หรือเปล่าว่าพี่โล้นเป็นชู้กับเมียของพี่เมื่อพี่แว่นได้ยินแบบนั้นพี่แว่นก็โกรธมากและคิดว่าพี่โล้นนั้นเป็นชู้กับเมียของเขาจริงๆตัดภาพมาที่พี่โล้นนะครับขณะที่กำลังจะโดนกลุ่มคนค้าของเก่ารุมกระทืบเพราะคิดว่าเป็นตำรวจพี่เป้าก็ได้วิ่งเข้ามาหาพี่โล้นแล้วถามเขาว่าทิ้งเขาไว้ทำไมและพี่แว่นก็วิ่งเข้ามาอีกแล้วถามพี่โล้นว่าเป็นชู้กับเมียเขาจริงๆใช่ไหมกลุ่มคนค้าของเก่าพวกนี้ก็งงไม่ไก่ตาแตกเพราะไม่รู้ว่าไอ้สามตัวนี้เป็นใครกันแน่กลุ่มคนค้าของเก่าก็ถามกันว่าไอ้สามตัวเนี้ยมันพวกใครถ้าไอ้สามตัวนี้ไม่ใช่พวกใครแสดงว่าเป็นสายสืบแน่นอนทำให้กลุ่มคนค้าของเก่าระแวงกันเองจนเกิดมีเรื่องกันขณะที่ทุกคนกำลังชุลมุนกันอยู่นั้นพี่โล้นก็ได้หยิบพระเก่าขึ้นมาองค์หนึ่งแล้วบอกให้ทุกคนหยุดให้เปิดตัวพี่แว่นกับพี่เป้าออกมาไม่งั้นเขาจะโยนพระทิ้งเมื่อทั้งสามหลุดออกมาได้ทั้งสามก็วิ่งหนีกลุ่มคนค้าของเก่าก็วิ่งตามพี่โล้นกับพี่เป้าวิ่งหนีรอดมาได้และได้ใช้รถของพี่แว่นขับหลบหนีไปส่วนพี่แว่นถูกคนค้าของเก่าจะมาชดใช้เรียกค่าเสียหายต่อมาพี่โล้นกับพี่เป้าขณะขับรถอยู่รถก็เกิดเสียขับต่อไปไม่ได้และพี่โล้นกับพี่เป้าก็ได้เกิดทะเลาะกันพี่โล้นจึงไล่พี่เป้าไปและแยกทางกันตรงนี้ส่วนเมียของพี่โล้นก็ส่งข้อความมาว่าให้มาหย่าตามนัดด้วยและพี่โล้นก็ส่งข้อความกลับไปว่า ตอนนี้เขาหลงทางอยู่ที่เมืองไทย ในขณะที่ฝนตกและพี่โล้นก็นั่งหมดหวังอยู่บนรถที่เสียพี่เป้าก็ได้เดินกลับมาและบอกว่าเขาไม่รู้จะไปทางไหนทำให้ทั้งคู่ได้เดินทางร่วมกันต่อไปและได้เข็นรถที่เสียไปที่อู่แห่งหนึ่งพอมาถึงอู่ ช่างก็บอกว่าคงจะเสร็จพรุ่งนี้เช้าทำให้ทั้งคู่ต้องพักแถวนั้นไปก่อนและในช่วงนั้นเองก็เป็นช่วงสงกรานต์พอดีพี่โล้นจึงขอใช้ ไวไฟ ของที่พักเพื่อจะโหลดรูปวัดนั้นให้เสร็จขณะที่พี่โล้นโหลดรูปกำลังจะเสร็จพี่เป้าก็ได้เทน้ำเล่นสงกรานต์ใส่พี่โล้นและโน้ตบุ๊กก็โดนน้ำจนเปียกก็ทำให้ดาวน์โหลดรูปไม่เสร็จอีกครั้งพี่เป้านี่มันตัวซวยจริงๆเลยนะครับและในคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปปล่อยโคมไฟก็ได้เห็นประเพณีและวัฒนธรรมที่เชียงใหม่มันเป็นภาพที่สวยงามมากครับเช้าวันต่อมาพี่แว่นก็ได้ตามพี่โล้นมาจนเจอและได้แย่งเอาแผนที่ไปแผนที่ไปวัดที่บอสปฏิบัติธรรมอยู่และพี่แว่นก็ได้ขับรถที่ซ่อมเสร็จนั้นไปด้วยส่วนพี่โล้นกับพี่เป้าก็ได้ขับมอไซค์พ่วงข้างตามไปพอพี่แว่นขับรถมาได้สักพักหนึ่งก็ได้จอดแวะพักส่วนพี่โล้นกับพี่เป้าก็ตามมาถึงพอดีทั้งคู่จึงได้แอบขับรถของพี่แว่นไปต่อเมื่อพี่แว่นเห็นว่าทั้งคู่ได้ขโมยรถของเขาไปพี่แว่นจึงได้ขับมอไซค์พ่วงข้างคันนั้นตามไปติดๆขณะที่พี่เป้ากำลังขับรถหนีอยู่นั้นรถก็ได้เสียหลักพุ่งลงเขาแต่โชคดีที่ทั้งคู่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรทั้งคู่ก็ได้เดินผ่านลัดเลาะเขาไปเรื่อยๆผ่านทุ่งนาผ่านธรรมชาติผ่านฝูงควายเมื่อทั้งคู่เดินทางมาถึงที่ที่หนึ่งและอยากถ่ายรูปว่าเป็นที่ระลึกก็ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแต่เมมเกิดเต็มพี่เป้าจึงเทของในกระเป๋าออกเพื่อจะหาเมมมาเปลี่ยนและพี่โล้นก็เห็นเงินและเครื่องติดตามในกระเป๋าของพี่เป้าพี่โล้นจึงคิดว่าพี่เป้านั้นเป็นลูกน้องของพี่แว่นพี่โล้นจึงได้ไล่พี่เป้าไปและฉีกสมุดบันทึกของพี่เป้าและพี่เป้าก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องที่มาเมืองไทยเข้ามาเที่ยวเพื่อมาเก็บประสบการณ์และไปเล่าให้แม่ฟังที่ประเทศจีนและพี่เป้าก็เดินจากไปและพี่โล้นก็ได้เอาสมุดบันทึกของพี่เป้ามาอ่านพี่โล้นก็ได้รู้ว่าพี่เป้านั้นพูดเรื่องจริงต่อมาพี่โล้นก็ได้เดินทางมาถึงวัดที่บอสของเขาปฏิบัติธรรมอยู่และก็ได้เจอเลขาของบอสเลขาของบอสก็บอกว่า ตอนนี้บอสได้เดินทางกลับประเทศจีนไปแล้ว แต่บอสได้ฝากของบางอย่างไว้ให้อยู่ เดี๋ยวจะไปเอามาให้ ต่อมาพี่แว่นก็ได้เข้ามาพร้อมกับลูกน้อง ส่วนพี่เป้าก็ตามพี่โล้นมาถึงวัด แล้วเลขาของบอสก็ได้เอากล่องบางอย่างมาตั้งไว้ที่พื้น แล้วบอกว่าให้พวกคุณตัดสินใจเอาเองทำให้พี่โล้นกับพี่แว่นวิ่งเข้าไปแย่งชิงกล่องนั้น ส่วนลูกน้องของพี่แว่นก็ได้วางมวยกับพี่เป้า ในที่สุดการแย่งชิงก็จบลง สิ่งของในกล่องนั้นก็คือใบมอบอำนาจ ซึ่งมันจะสมบูรณ์ได้มันต้องมีลายเซ็นของพี่โล้นกับพี่แว่นอยู่ด้วยกัน พี่แว่นก็เลยเสนอกับพี่โล้นว่า ถ้าพี่โล้นยอมเซ็น และเขาจะเอาไปเสนอประเทศฝรั่งเศส และจะให้ส่วนแบ่ง พี่โล้นก็ได้หยิบหนังสือนั้นมา แล้วก็ฉีกทิ้ง และพี่โล้นก็เดินจากไป แต่ก่อนจะเดินจากไปพี่โล้นก็ได้บอกว่าเขาไม่ได้มีอะไรกับเมียนายจริงๆ ต่อมาพี่โล้นก็ได้มาที่สถานทูตจีนในประเทศไทย และก็ได้มีข่าวดีว่ารถแท็กซี่คันนั้นได้นำพาสปอร์ตมาคืนที่สถานทูต ต่อมาเมียของเขาก็ได้เดินมา ซึ่งเมียของเขาก็บินมาที่เมืองไทยเพื่อจะมาหาเขา แล้วก็บอกกับเขาว่าเสี่ยวตีไม่อยากให้เราเลิกกัน แล้วหนังก็ตัดมาที่สามพ่อแม่ลูกกำลังจะเซอร์ไพรส์พี่เป้าบางอย่าง ซึ่งพี่เป้าเคยฝันไว้ว่าเขาอยากถ่ายรูปฮันนีมูนกับดาราสาวจีนคนหนึ่ง ดาราสาวจีนคนนั้นคือฟ่านปิงปิง และพี่เป้าก็ได้ถ่ายรูปฮันนีมูนกับฟ่านปิงปิงสมใจ ส่วนพี่แว่นก็ยังคงอยู่ที่เมืองไทยเพราะกลับมาไม่ได้ เนื่องจากพาสปอร์ตของเขาถูกพี่เป้าขโมยมา แล้วหนังก็จบครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขาดตกบกพร่องตรงไหน ผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึงสิบไลค์ด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Premium Beat dot com.